ฉันมีเซอร์ไพรส์จะให้คุณด้วยนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยขอไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึง รอก่อนนะคะ
นี่ละนี่ละ <laughs>
คุณเอฟค่ะ มาแล้วค่ะ
อืมน้องตั๊ก หนูมาแล้วเหรอจ๊ะ
มาก่อไอ้เหี้ย
เมียจ๋าหนูมาได้ไงจ๊ะเออเรื่องนี้เนี่ยพี่อธิบายได้
เนี่ยเหรอ งานที่แกทำอ่ะคืนนี้เตรียมเก็บข้าวของไปนอนข้างถนนได้เลย
เมียจ๋าฟังพี่ก่อนสิจ๊ะเมียจ๋า นี่แผนแกใช่ไหมฮะไม่อยากเซ็นสัญญาแล้วหรือไงฮะ
ไม่เซ็นก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ แล้วต่อไปนี้เนี่ย คุณเฮีย คุณเฮีย อย่าไปทำตัวสกปรกแบบนี้ใส่ใครเขาอีกนะ
ปากดีนะมึงมึงคิดว่ามึงเป็นใครวะอยากเซ็นสัญญาบ้างใช่ไหมเดี๋ยวคืนนี้กูจับมึงเซ็นสัญญาเองมานี่
พี่จะทำอะไรวะ
เออบอสครับคุณมาได้ไงครับเนี่ย
กล้าดียังไงมาแตะต้องผู้หญิงฉัน
ผู้หญิงของคุณ ใครล่ะครับ
ลูกสาวเจ้าของบริษัทบิ๊กโอกรุ๊ปไงคุณไข่มุกคู่เดทฉันเอง
บริษัทบิ๊กโอกรุ๊ป บอสครับผมไม่รู้จริงๆครับบอสให้โอกาสผมนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วครับบอส
ได้ฉันให้โอกาสแกก็ได้แกออกจากที่นี่ไปซะ ภายในสาม สอง เป็นถึงลูกสาวเจ้าของบริษัททำไมต้องมาทำงานที่บริษัทผมด้วย
เออคือว่า ถ้าฉันจะบอกว่าฉันปลอมตัวมาเป็นพนักงาน เพื่อที่จะมาตรวจสอบสถานการณ์ในบริษัทเนี่ย คุณจะเชื่อฉันไหมคะ เออฉันมีธุระต่อไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิ บัตรพนักงานคุณหล่น
เออคือว่าฉัน
ผมรู้ตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าคุณไม่ใช่ไข่มุกอะ
อ้าว แล้วทำไมคุณไม่ยกเลิกงานแต่งไปล่ะ
ผมไม่ได้อยากแต่งงานกับไข่มุก ผมอยากแต่งงานกับคุณต่างหาก ตัก
แกว่าผู้ชายที่หล่อรวย แล้วก็ perfect อย่างคุณบอสเนี่ย เขาจะชอบผู้หญิงอย่างฉันจริงๆหรอ แต่ว่าคงจะมีแค่ในละครละมั้ง
นี่แกเพ้อเจ้ออะไรเนี่ย นี่ชีวิตจริงจ้ะ ไม่ใช่ละครจ้ะ
คุณตั๊กครับ เงินและทองมูลค่า ห้าล้านบาท กระเป๋าและเครื่องประดับ ทั้งหมดนี้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่คุณบอสให้นำมาให้คุณตั๊กครับ
นี่เรียกว่าเล็กๆน้อยๆเหรอเนี่ย
นี่มันหมายความว่าไงอ่ะ นี่แกจะได้เป็นภรรยาบอสแล้วเหรอ
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะ
โอ๊ยตา นี่แกจะเอาของทั้งหมดนี้ไปคืนบอสเพื่อ
ก็เพราะว่าฉันเป็นคนดีไงจ๊ะ
อ้าวนี่มันตักนี่ว้ายตายแล้วว่านี่ชีวิตแกตกต่ำถึงขั้นต้องเก็บของเก่าขายเลยเหรอ น่าสงสารจังเลยอ่ะ
นัตตี้ ไม่เจอกันนานเลยนะ นี่แกทำงานเป็นนักข่าวเหรอ ถึงได้ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านเขาจังเลยอะรู้ทุกอย่างเลยนะ ยกเว้นความจริง
ฉันก็แค่เป็นห่วงแกก็แค่นั้นเองแหละแหมจนขนาดเนี้ยทีแรกฉันกะว่าจะชวนแกไปเจอเพื่อนๆซะหน่อยแต่สภาพนี้แกคงไม่กล้าไปแล้วละมั้ง
ทำไมฉันจะไม่กล้าไป ฉันกลัวอยู่อย่างเดียวเลยนะ กลัวว่าถ้าแกรู้ตัวตนจริงๆของฉันแล้วเนี่ย แกอาจจะหัวใจวายจะช็อกตายไปเลยก็ได้
โอ้โหแหละ ปากดีเหมือนเดิมเลยเนาะงั้นเอาเป็นว่าอาทิตย์นี้เจอกันก็แล้วกันนะฉันต้อนรับแกเป็นพิเศษเลย ขอบใจมากเลยจ้า
ตั๊ก ฉันว่าของพวกเนี้ย แกไม่น่าได้เอาไปคืนบอสแล้วแหละ
เอ้าไอ้คนอื่นยังไม่มาเหรอ
โอ้ยแกสวยขึ้นมากเลย สมแล้วที่เป็นดาวโรงเรียนของเรา ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกแก ว่าแต่เราเนี่ยไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ไปนั่งก่อนไหมไป
อุ๊ยตั๊กฉันว่าแกก็สวยขึ้นดีนะว่าแต่ว่านี่ทำหน้าใหม่มาทั้งหมดเลยปะ
ใช่ ฉันทำหน้ามาใหม่อ่ะ ว่าแต่แกเนี่ยก็ควรจะทำบ้างนะ ถ้าฉันมีหน้าแบบแกเนี่ย ฉันว่าฉันคงไม่ศัลยกรรมหรอก ตายแล้วเกิดใหม่ดีกว่า
อุ๊ยอันนี้กระเป๋าคอลเลคชันใหม่ปะแกฉันได้ยินว่าราคาเป็นแสนๆเลยนะนี่
แกก็เกาะผู้ชายรวยๆมานานแล้วนี่ นี่อย่าบอกนะ ว่าเขาไม่เคยซื้อกระเป๋าให้แกเลยสักใบอ่ะ
เออพอดีเลยอ่ะในในวันนี้เราก็อุตส่าห์มาเจอกันแล้ว พอดีว่าฉันกำลังจะแต่งงานอ่ะ อันนี้คือซองงานแต่งของฉันนะฉันหวังว่าพวกแกเนี่ยจะใส่ซองให้ฉันได้คนละพันสองพันนะ แกคงมีเงินใส่ให้ฉันอยู่ใช่ไหมตั๊ก
ฮะ พันหนึ่งเลยเหรอ นี่แกหิวเงินจนหน้ามืดตามัวไปปะหัดส่องกระจกดูตัวเองบ้างนะ ทำไมเราต้องใส่ซองให้แกด้วยอะงานแต่งนะไม่ใช่งาน
หืมแกไม่มีเงินใส่ละสิไม่ว่าแล้วอีกระเป๋าเนี่ยซื้อของกอล์ฟมาใช่ไหมล่ะ
นี่อย่ามาพูดจาดูถูกคนอื่นเขาแบบนี้นะ ที่แกยังแบกหน้ามาขอเงินใส่ซองอยู่
นี่
อ้าวที่รัก
อ๋อมาแล้วเหรอคะที่รัก นี่ตั๊กแกอย่าหาว่าฉันไม่เตือนแกเลยนะสามีฉันเนี่ยเป็นถึงผู้จัดการบริษัทใหญ่แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของบอสบริษัทเก้าเก้าหนึ่งด้วย
เพื่อนสนิทคุณบอสอย่างนั้นเหรอ แต่ทำไมฉันไม่เคยได้ยินคุณบอสเขาพูดถึงเลยอะ
แล้วแกคิดว่าแกเป็นใครล่ะคะ ทำไมคุณบอสเขาต้องรายงานหรือแจ้งให้แกทราบด้วยอะ
นี่เธอเป็นพนักงานบริษัทเก้าเก้าหนึ่งเหรอ พอดีเลย วันนี้ฉันมีนัดคุยโปรเจกต์ใหญ่มูลค่าสิบล้านบาทกับคุณบอส เดี๋ยวฉันจะบอกให้คุณบอสเนี่ย ไล่แกออก
โอ๊ยโอ๊ยน่าสงสารจังเลยอ่ะ
อ้าวคุณบอสมาพอดีเลยครับ เธอเป็นพนักงานคุณเหรอครับ
ใช่ครับ ทำไมเหรอ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
คุณบอสคะ คุณดูนี่สิคะ เนี่ยค่ะ เธอเป็นถึงพนักงานบริษัทเก้าเก้าหนึ่งแท้ๆ แต่ดันซื้อของก๊อปบริษัทตัวเองมาใช้อ่ะ ไม่ไหวนะคะ คนแบบเนี้ยไม่ไหว
พนักงานแบบนี้เนี่ย คุณยังจะเก็บไว้อีกเหรอครับ
แต่กระเป๋าใบนี้เนี่ย
นี่ค่ะ ฉันว่านะคะ ของก๊อปแบบเนี้ยโยนทิ้งไปเถอะค่ะ มันเกะกะสายตาพวกเรา
มันเป็นของแท้ครับ
อะไรนะคะ อย่างตักเนี่ยนะจะมีปัญญาซื้อกระเป๋าใบเป็นแสนๆน่ะ เงินใส่ซองแค่พันเดียวมันยังไม่มีเลย เป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้สิครับ ผมเป็นคนซื้อให้เธอเอง จริงๆวันนี้ผมไม่ได้มาคุยเรื่องโปรเจกต์อะไรหรอกนะ ผมแค่ มารับภรรยาผมกลับบ้าน
<laughs> นัตตี้นะสารเลยเว้ย คุณบอสครับผมมีตาหามีแววไหม <laughs> เรื่องโปรเจกต์มูลค่าสิบล้านบาทคุณบอสยังไม่ได้เซ็น
ผมขอยกเลิกโปรเจกต์เพราะคุณรังแกผู้หญิงของผม ส่วนไอ้เรื่องกระเป๋าเนี่ยเดี๋ยวผมให้เลขาส่งบิลตามไปที่บ้านแล้วกันยังไงก็จ่ายตามราคาจริงด้วยนะ
คุณบอสครับเดี๋ยวก่อนครับคุณบอสคุณบอสเดี๋ยวก่อนคุณบอสโอ้ย